สวัสดีค่ะ ลักษณ์เองนะคะ วันนี้คือลักษณ์พอนึกอะไรออกก็เลยอยากจะแบบลองมาอัดคลิปแล้วก็เออแล้วก็มาแชร์แบ่งปันกับทุกคนดู จริงๆเราอ่ะเป็นมาที่เนี่ยเราไม่ได้ทำงานเอ่อร้านอาหาร เพราะฉะนั้นแล้วเออประสบการณ์ที่เราจะเอามาแชร์มันก็น่าจะเป็นประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องเอ่ออาชีพที่เราทำ เอ่อส่วนใหญ่แล้วอ่ะคนที่มาถึงเนี่ยก็จะทำทำงานร้านอาหารใช่ไหมหรือไม่ก็เป็นบาริสต้าชงกาแฟ แล้วมันก็แล้วแต่ความชอบ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะแบบมามาที่ออสเตรเลีย ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าเรียนหรือ work and holiday ก็แต่ว่าไม่อยากจะลองอาชีพอื่นดูบ้าง หรือว่า อยากจะทำงานอื่นๆเงี้ย โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ หรือผู้ชายจริงๆก็ทำได้นะ แล้วก็เห็นผู้ชายเขาก็ทำร้านลักเองก็มีทั้งผู้ชายและผู้หญิงทำงานต่อขนตา ก็เอ่อตอน ก็ถือว่าเป็นเทคนิคไหม เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันก็แล้วแต่คนนะ บางทีเขาก็บางคนมีพรสวรรค์มากอาจจะไม่ต้องทำแบบลักหรือไม่ต้องเตรียมตัวแบบลักเขาก็อาจจะได้งานแล้วก็ได้ลูกค้าเลย โดยที่ไม่ต้องแบบฝึกหนักมากก็ได้ แต่ว่าอันนี้ลักจะมาแชร์ในเอ่อ ในมุมของคนที่ไม่ได้เก่งมากใน หรือว่าไม่ได้มีพรสวรรค์มาก เอาแบบว่าพอมีเวลานิดหน่อย คือลักจะเล่าว่าถ้าสมมติว่าเราแบบอยากจะทำอาชีพที่มันเป็นพวกแบบงานฝีมือต่อขนตาทำเล็บทำผมหรืออะไรก็ตามถ้าที่ไทยไม่ได้ทำมาก่อน หรือไม่ได้แบบมีประสบการณ์มาก่อนแล้วจะจะมาเริ่มทำที่เนี่ยลักว่า อ่ามันใช้เวลาแล้วก็บางทีอะ ค่าใช้จ่ายต่ออาทิตย์เนี่ยมันค่อนข้างจะสูง เอ่อในมุมลักและลักก็เลยคิดว่าถ้าคนไหนแบบอยากยังไม่ได้มาที่นี่แล้วก็แพลนว่ากำลังจะมา แต่ว่าอยากจะเอา skill อะไรติดตัวมาเงี้ยก็ลองเรียนต่อขนตาที่ไทย ลองฝึกต่อกับลองเลือกเพื่อนหรือว่าต่อให้ญาติหรือคนรู้จักก่อนก็ได้ ฝึกเสร็จปั๊บก็ถ่ายรูปอันไหนสวยๆก็ถ่ายรูปเก็บไว้ทำเป็นผลงานทำเป็นอินสตาแกรมไว้ก็ได้ อันนี้มันก็จะดูง่ายหน่อย เพราะว่าพอเรามาถึงแล้วใช่ไหมพอเรามี skill เนี้ย มันถ้าถ้าเราอยากทำงานที่ร้านก็ทำได้เลย หรือถ้าเราอยากเปิดร้านรับลูกค้าก็ทำได้ง่ายด้วย เพราะว่าเรามีตัวอย่างภาพที่เราทำหรือว่าสไตล์ที่เราทำไว้ไว้อยู่ประมาณนึงแล้ว เราก็สามารถ โชว์ให้คนอื่นดูได้เลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเสียเวลาทำอีกที่นี่ ตอนที่รักอยู่ ทำงานอยู่ที่ เอ ไอ เอส บริษัทเดิมใช่ไหมรักก็จะ ไม่ค่อยมีเวลาซะส่วนเพราะว่ามัน มันทำงานแบบว่าเช้าถึงเย็น แล้วก็กลับบ้านมาคือเราก็ไม่สามารถเรียกคนจริงมาต่อหรือว่าฝึกได้แล้วเราก็เลยใช้วิธีการต่อกับหัวหุ่นเอา คือมันแต่มันก็มันมันมันจะไม่ได้ทำให้เก่งไวนะ เพราะว่าหัวหุ่นมัน ขนตามันไม่ได้ซับซ้อน ก็การต่อกับคนจริงเนี่ยมันน่าจะทำให้เราเนี่ยเก่งได้เร็วกว่า แต่ว่าด้วยความที่มันมีข้อจำกัดหลายอย่าง เราสามารถฝึกได้เท่าที่เท่าที่เรามี แล้วก็ลักเริ่มต่อขนตาก่อนมาที่เนี่ยประมาณหกเดือน ตั้งแต่ลักรู้ตัวแล้วว่าลักจะจะต้องเตรียมตัว ทำเอกสารหรือ ทำเรื่องโรงเรียนทำวีซ่าเนี่ยก็สักใช้เวลาประมาณหกเดือนนะ ตั้งแต่ มิถุเอ่อน่าจะช่วงเดือนกรกฎาคม มิถุนากรกฎาแล้วก็ไปโรงเรียนต่อขนตา เพราะว่ารักมาถึงแล้วรักอยากทำงานสายสายนี้ไม่ได้อยาก อยากเออไม่อยากถ้าเป็นไปได้ ยังยังไม่อยากทำแบบร้านอาหารสักเท่าไหร่ด้วยความที่รักก็อายุมากแล้วด้วยแบบ เออเป็น <laughs> เป็นคนเหนื่อยง่ายด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เราก็เลยคิดว่าอ่ะน่าจะสายลองลองสายอื่นดูบ้างเพราะว่าตอนเด็กๆเราก็ทำร้านอาหารมามาเยอะมากแล้วถ้าสายต่อขนตามันไม่รุ่งก็กลับไปทำร้านอาหารเหมือนเดิมก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็มันก็ได้รายได้เหมือนกัน อ่าหลังจากที่อ่ะรักอยู่ที่ไทยพอเรารู้แล้วเราก็ไปโรงเรียนพอเราโรงเรียนเสร็จปั๊บเรากลับบ้านมาเราก็ฝึก จริงๆทุกวันหยุดรักอ่ะสองวันรักก็ฝึกเต็มทั้งวันอยู่แล้วแต่ว่าวันวันไหนที่ไม่ใช่วันหยุดรักอะรักก็หยิบมันขึ้นมาฝึกตอนเช้าก่อนไปทำงานแล้วก็ทำงานเสร็จกลับบ้านมาก็มานั่งฝึกก็มีเหมือนกัน อืม เพราะว่า คนอื่นที่เขาแบบว่าเขามีพรสวรรค์หรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้ต้องฝึกเยอะแต่ว่ารักมองว่ารักเนี่ยน่าจะเป็นคนที่แบบ มีความชอบแต่พรสวรรค์อาจจะไม่ค่อยมีก็เลยเน้นเน้นการฝึกฝึกบ่อยๆเอาใช่ค่ะพอฝึกเสร็จปั๊บหนึ่งเดือนสุดท้ายก่อนบินเราก็เรียกเพื่อนๆที่เราพอรู้จัก มามาต่อขนตาให้ฟรีไม่ได้คิดตังค์แต่ว่าเราก็จะถ่ายรูปอะไรเก็บเป็นผลงานเรา พอถึงเวลาปั๊บมาถึงที่ประเทศออสเตรเลียปั๊บเราก็เอาผลงานเราไปส่งให้ตามร้านที่เราสนใจถ้าเขาโอเคกับอันนี้ก็คือเขาก็จะเรียกเราไป test มือแล้วเราก็ ถ้าโอเคตอนนั้นอ่ะเขาก็จะรับเราเข้าทำงานก็จะคุยเรื่องค่าจ้างอะไรกันเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มี skill อยู่แล้วมีโปรไฟล์อยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องห่วงก็คือได้งานง่ายมากๆแล้วก็เพื่อนๆคนไหนสนใจงานต่อขนตาแต่ว่ายังไม่ได้มี skill แต่ว่าอาจจะใช้วิธีการฝึกแล้วก็ลองต่อคนจริงถ่าย portfolio มาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเอาไปยื่นในร้านต่อขนตาที่เราอยากทำงานด้วยได้หรือว่าใครสนใจต่อขนตา เป็นช่างต่อขนตาแต่ว่าไม่รู้ว่าร้านไหนรับบ้างก็ลอง contact รักก็ได้เพราะว่าร้านของรักก็ยังรับช่างต่อขนตาอยู่เรื่อยๆนะคะก็ ก็ส่งมาได้ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก็หวังว่า <laughs> จะเป็นประโยชน์ข้อมูลพวกนี้จะเป็นประโยชน์ในการที่เราจะเตรียมตัวฝึกฝนสิ่งที่เราชอบก่อนที่เราจะ เดินทางบินมาที่ออสเตรเลียนะคะถ้าใครอยากรู้เรื่องอื่นหรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมก็ ทักถามได้เผื่อรักพอจะมีความรู้ <laughs> จะได้ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคนนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ